สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันลอยกระทงนะคะ แต่วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆนะคะร้องนะคะ เป็นเพลงรำวงวันลอยกระทงนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวร้องพร้อมกัน พูดพร้อมกันนะคะ เพลงรำวงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ซ้ำนะคะสองรอบ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมาร้องไปพร้อมกับคุณครูนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ตามอีกหนึ่งรอบนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ต่อไปนะคะ เด็กๆมารู้จักสถานที่จัดงานลอยกระทงนะคะ แต่สถานที่ที่คุณครูนำมาให้เป็นสถานที่ที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ สถานที่แรกก็คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพนะคะ แล้วก็วัดที่สอง ก็คือ วัดอรุณราชวราราม วร ราชวรมหาวิหารนะคะ ต่อไปนะคะ สถานที่ต่อไปก็คือ วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหารนะคะ แล้วก็ วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารนะคะ แล้วก็ท่ามหาราช สุขสยามนะ ไอคอนสยามนะคะ แล้วก็ เอเชียทรีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะ แล้วก็วัดหรือตามสถานที่ต่างๆ ใกล้ๆบ้านเรานะคะ ก็จะจัดสถาน ก็จะจัด งานวันลอยกระทงนะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ในรูปภาพเป็นรูปภาพหนูน้อยนางนพมาศนะคะ ดูในรูปภาพนะคะ เด็กๆจะแต่งตัว ด้วยชุดไทยนะคะ แล้วก็ถือกระทงมาประกวดนะคะ นางนพมาศกัน ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้นะคะ เรามาจะมาทบทวนการอ่านบทที่สามสิบนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่สามสิบ สรอสระ อเอเอะ บทที่สามสิบ สระเอะ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะ ตออตอ อเอเอะ ตอเอเต อ่านเป็นคำนะคะ ตอเอเต คำที่หนึ่งใต้รูปภาพนะคะ ตอเอเต ลอเอเละ กอเอเกะ กออะกะ เกะกะ อเอเอะ ออะอะ เอะอะ หอมออูหมู สออะสะ ตอเอเตะไม่ตีเตะ หมูสะเตะ อ่านเป็นคำนะคะ เตะ เละ เกะกะ เอะอะ หมูสะเต๊ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนคำตามแบบสระแอะนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านก่อนที่จะเขียนนะคะ ตามคุณครูในคลิปนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่ากอแอะแกะ ขอแอะแขะ คอแอะแคะ งอแอะแงะ จอแอะแจะ ชอแอะแฉะ ชอแอะแชะ ซอแอะแซะ ดอแอะแดะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ บอแอะแบะ ปอแอะแปะ พอแอะแพะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อ